ไปเฒ่าลอยไปหากินข้าวกินน้ำ
ครับ
ไปนี่นี่นี่กำลังถ่ายคลิปไปหากินข้าวเร็วลูกมื้อนี้ได้กินเหล้าจักเป๊กมื้อนี้
บ่ได้กินแล้วบ่มีเงิน
แม่นบ่น้อบ่ได้กินเนาะ
บ่มีเงิน
อันบ่ได้ไปนำรถเกี่ยวเขาบ่
บ่ไปเด้อ
จั่งบ่ได้กินนำเขา
ไปหยังไปเอาแต่ใบอันนั้นมาปากข่อยเป็นก้างเจ็บมื้อคืนลิ้น
เอาลุกลุกติล่ะลุกกินข้าวติล่ะนี่เอา
ใหญ่ ตุ่ม
เอาเก้าอี้ไปนำติล่ะลุกลุกเอาเก้าอี้เอาเอาอันนั้นออก
ไปเก็บใบอันนั้นมาตั้งแต่บ้านใหญ่ใบอิหยังใบฟอก
นี่ <coughs> เอาใบพอกมาใส่ปาก
เออมาหยำเนาะ
มันเป็นยาบ่ใบพอก
เอ้ามันแก้ปากเปื่อยปากเป็นก้างเป็นหยังเขาบอกมันเป็นยาดี
โอ้
ก็ไปเอาฝุ่นแล้ว
โอ้ใบพอกอ่อนนี่บ่
เออ
ใบพอกอ่อนมันเป็นยาแก้ก้างเป็นแผลในปากใช้ได้แม่นบ่
ใส่ได้ดีกว่ายาไอ้
ยาสีฟ้าสีแหล่
ยาสีปาก
สีแหล่บ่โอ้ข้อยก็พวมรู้แล้วโว้ยยานี่เออเป็นยาดีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ายาไม้ใบหยังเกาะใบพอกใบพอก
ใบพอก ไปไหนย่อมาไหวไปไหนเก็บเอามา
ปาก ปาก ลิ้นเปื่อยจั่งซี้ก็ยำได้
ปากเป็นก้างเป็นหลุมบางไง
เป็นก้างเป็นหลุมยำได้สิดีไวจ้ะคนโบราณว่าพ่อใหญ่ลอยเลาก็โบราณเติบแล้วเด้อเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนี่นี่เอาเอาเอาวิทยุออกไปติล่ะเอาเก้าอี้ไปกินข้าวติล่ะ
โบราณเลย เจ้าของยาเสียอย่างบ่ต้องห่วงดอก
อืมเจ้าของยาเสียอย่างบ่ต้องห่วงดอกเลาว่า
ยาอิหยัง
เอาเอา ไปเอาเก้าอี้ไปไปกินข้าวลูกย่างเบิ่งเป็นจั่งใดย่างดีบ่ย่างเป็นตาเป็นอั่น
ดีหยังมัน
ดาราประจำช่องบ่นี่
สิตายได้ไว้เอง
โอ้โฮสิตายไวๆเองเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิตายไวมันสิไปตายสิไปอยู่บ่อนใดน้าไปลูกเร็วๆอย่าเว้าหลาย
ตายไว้ เจ้า เพราะว่าคนสิตายก่อนแม่ใหญ่ว่าสิได้เงิน
ลูกนี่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  นี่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 เอาไปเอาไปกินข้าวไป
แสนห้า
ไปไปไปโอ้ยนั่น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 มันสิไหม้สายไฟเดะนั่นไหม้แล้วเดะสายไฟนั่นไหม้สายไฟบ่ได้เดะอันแม่งยากันยุงปงไว้มันก็มอดเองมันดอกไปปงไว้มันก็มอดดอกปงในโต๊ะแหละบ่เป็นหยังปงในโต๊ะยากันยุงเอาลงมาใส่ก้นกวดไว้ก็ได้อืมก้นกวดไว้ก็ได้ใส่ในขวดเลยกวาดลงมาเป็นหยังเยอะ
คือ มันร้อน
ฮ้อนเอาไว้ในนั้นมันบ่ไหม้ดอกเออไปมันบ่มีกระดาษ
อันตรายบ่ฮู้บ่
เอออันตรายจริงๆด้วย
แต่จุดธูปเทียนก็ยัง
<coughs> เอาอันตรายถือเก้าอี้ไปจั่งกินข้าวนั่งกินข้าวถือเก้าอี้ไปเออได้ดังติ๊ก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  ติ๊ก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 ไปย่างไปซั่นไปย่าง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 ไปย่างไปเลยย่างไปย่างไปกินข้าวย่างไปกินข้าวโอ้ต้องใส่ไม้ข้าวกันเท้าเลยโอ้โฮใส่ไม้กันเท้าเลยพ่อใหญ่ลอยโอ้พ่อใหญ่ลอยเลาใส่ไม้กันเท้าแล้วย่างเลยเออย่างไปย่างไปย่างไปกินข้าวภาษาส่วยว่าจาโดยภาษาลาวว่ากินข้าวภาษาไทยว่ากินข้าวอ้าวพ่อใหญ่ลอยนั่งเลยนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้กินข้าวไปเลยอืมนั่งนั่งเก้าอี้กินข้าวกับปลาร้ากับส้มผักเสี้ยนเพิ่นคั้นเองเพิ่นนั่นล่ะส้มผักเสี้ยนกับคั้นส้มผักอัน <laughs> ผักขมมันแจะมันส้มบ่ล่ะผักขมฮะ
นี่สมัครเสียงเอง
เฮ้ยโอ้ผักขมก็ดีส้มผักเสี้ยนเออเข้าท่าอยู่ซั้นมื้อหลังเก็บมาให้อีกเก็บมาให้คั้นอีกโอ๊ยนั่นเด้ข้อยเอาผักผักกาดเขียวมาอยู่ในตู้เย็นข้อยซื้อ
เออข้อยว่าสิคั้นข้อยว่าหลงไป
นั่นแหละโอ้คั้นก็บ่ได้ใส่น้ำเก่าก็บ่เป็นหยังดอกใส่น้ำใหม่โลดให้มันเป็นใหม่โลด
คั้นใหม่กินใหม่อะเนาะ
อืมนั่นยังอยู่ข้อยซื้อมาสิบบาทน่ะพอดีแล้วว่าเจ้าคั้นส้มกินกับบักพริกบักหยังส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะเด้อพ่อใหญ่ลอยเลาก็สิกินข้าวแล้วแค่นี้ก่อนจ้า
เอาน้ำมาเอาน้ำมา
อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
ถุงมือ